ของคุณสบินนะครับฮัจญีฮานาฟี และฮัจญะมาริยะนะครับ รวมถึงนะครับ
มือพี่ออฟแหละบังแสง
ท่าน ฮัจญีฮานาฟีนะครับ และในส่วนนามของ ฝั่งคุณฟุรายานะครับฮัจญีซอบิรีนะครับและรวมถึงภรรยาของท่านนะซึ่งเป็นท่านภรรยานะครับ
อ้วน
ไม่อ้วนหรอกไม่อยากไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนพี่ตั๊ดไม่อ้วนหรอก
เอาลูกส่งมาในวันนี้ได้มากินอร่อยมาก
สวัสดี
โอ้ยทับลงมาทับลงมาได้
อ้าว
หาคนยกสำรับเนี่ยไปไหนเห็นนะ มานั่งตักซุปหม้อใหญ่ไปสองหม้อแล้ว
หักไปเลย
นี่พี่กับน้อง
หักไปเลย
ทำเก่งนะทำอร่อย
โหละบางแสงหมดเลยอ่ะ ละบางแสงหมดเลยอ่ะ
อุ้ย โอ้ดิบังเข้าไปใหญ่เลยอ่ะ
เอ้ยละบางแสงหมดเลยอ่ะ
อุ้ยยืนยังบังอ่ะ
เด็กมากันลำบากพี่
ดินตื่น ดิน ดินตื่นแล้ว
ข้าวยังคะ
ตื่นแล้ว แหมพอดู
นี่ลูกสาวคนเล็ก
ตื่นแล้วเราอ่ะ ตื่นเร็ว
นี่มะของสมิน
ตื่นก่อน
ในครัวนะครับ
จ้า
แกงทำอะไร
ตื่น